คู่มือการผลิตหนังสือเสียง ระบบ เดซี่ รูปแบบ เอ็น ซี ซี Only ด้วยโปรแกรม OBI โดยสำนักหอสมุด benyalai มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เรื่อง การบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม OBI ก่อนที่เราจะเริ่มบันทึกเสียงนั้นนะคะ ก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆ ว่าพร้อมที่จะทำการบันทึกเสียงแล้วหรือไม่นะคะ ก็อย่างที่ได้ให้ทุกท่านลองดูที่การตั้งค่าพื้นฐานของโปรแกรม การตรวจสอบไมโครโฟนว่าสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่ รวมไปถึงการสร้าง section เพื่อที่จะ เป็นพื้นที่ที่จะจัดเก็บไฟล์เสียงของเราลงไปในโปรเจกต์นั้นๆนะคะก็ได้ทำทุกอย่างมาพร้อมเรียบร้อยแล้ว ในขั้นต่อไปที่เรากำลังจะพูดถึงกันก็คือการเริ่มการบันทึกเสียงเข้าสู่โปรเจกต์นะคะ ในการบันทึกเสียงนั้นก็จะมีด้วยกันสามารถทำได้สามวิธีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มดูกันแต่ละวิธีว่า วิธีไหนที่จะเหมาะกับเรา หรือว่าเราจะเลือกใช้วิธีไหนในสามวิธีนี้นะคะ วิธีแรกเลยในการบันทึกเสียง เราสามารถไปเลือกได้ที่เมนูของ Transport นะคะ คลิกเลือกที่เมนูของ Transport นะคะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกที่ Record ถัดจากการเลือกที่ Record แล้วนะคะ ก็จะเลือกได้ที่ Start Recording Directory นะคะ ก็เพียงแค่คลิกที่เมนูนี้ก็จะถือว่าเป็นการเริ่มต้นการ การบันทึกเสียง ในส่วนของการหยุดการบันทึกเสียงก็ให้มาเลือก ที่ Transport เช่นเดิม แล้วก็กดเลือกที่ Stop ได้เลย อันนี้ก็คือหนึ่งช่องทางที่เราสามารถเริ่มการบันทึกเสียง แล้วก็หยุดการบันทึกเสียงได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมากดไปพร้อมๆกันว่า โปรแกรมจะมีการทำงานให้เราหรือเปล่านะคะ มาเริ่มกันใหม่นะคะ ก็คือเลือกที่ Transport ค่ะ จากนั้นเลือกที่ Record ค่ะ แล้วมาเลือกที่ Start Recording Directory นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีการเริ่ม recording นะคะ ก็คือมีการเริ่มบันทึกเสียงลงสู่โปรเจกต์ของเราแล้ว เมื่อกี้บอกว่าถ้าต้องการจะหยุดการบันทึกเสียงก็คือให้กลับไปเลือกที่ Transport เช่นกันนะคะ จากนั้นก็เลือกที่ Stop เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการหยุดการบันทึกเสียงของเราแล้วค่ะ ก็จะมีเฟดขึ้นมาในส่วนของ สถานที่ดีต่อใจหัวเรื่องที่เราชื่อเรื่องที่เราเซฟไว้นะคะ ก็จะมีเฟดของที่เราบันทึกเสียงลงไปเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ เผื่อที่ว่าเราจะเลือกใช้ได้ว่าเราถนัดแบบไหน ในวิธีที่สองนะคะ จะเป็นการเลือกใช้ shortcut ค่ะ ก็คือเป็นการเลือกใช้ปุ่มบนคีย์บอร์ดของเรานั่นเอง ปุ่มที่เราจะเลือกใช้ก็มีด้วยกันสามปุ่มในการ ใช้คำสั่งเริ่มบันทึกเสียงสามปุ่ม แล้วก็ตอนที่จะหยุดการบันทึกเสียงก็จะใช้อีกสองปุ่มนะคะ ในการเริ่มบันทึกเสียงเราจะใช้ปุ่ม Control Shift แล้วก็ R ก็คือตัว R บนคีย์บอร์ดนั่นเองนะคะ ก็จะกด Control Shift R ไปพร้อมๆกัน แล้วก็เริ่มบันทึกเสียงของตัวเองลงสู่โปรเจกต์ จากนั้นถ้าต้องการหยุดนะคะ หยุดการบันทึกเสียงเราจะกดที่ Control กับ Space Bar ค่ะ ก็จะเป็นการหยุดการบันทึกเสียง เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ลองกด Control Shift R ไปพร้อมๆกันค่ะ Control Shift R ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการเริ่มบันทึกเสียงสู่โปรเจกต์ของเราเช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังกำลังบันทึกเสียงอยู่ เมื่อเราต้องการหยุดก็คือให้กดปุ่ม Control กับ Space Bar ค่ะ แค่นี้ก็จะเป็นการหยุดการบันทึกเสียงในวิธีที่สองค่ะ ต่อไปเป็นวิธีที่สามค่ะ ในวิธีที่สามนั้นนะคะ จะเป็นการควบคุมการบันทึกเสียงด้วยการใช้แผงควบคุมค่ะ ซึ่งเราก็สามารถเรียกแผงควบคุมขึ้นมาได้จากเมนู View นะคะ จากนั้นจะไปที่เมนู Show Recording Toolbar นะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นแถบบันทึกเสียงขึ้นมาให้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ปุ่มที่เราจะใช้จะเป็นปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะคะ ที่เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้แล้วนะคะ มันจะขึ้นว่า Start Monitoring หรือว่า Record นะคะ ก็คือ ใช้ปุ่มนี้ในการกดบันทึกเสียง แต่ว่ามีข้อแม้ว่าในการกดบันทึกนั้น การคลิกของเราในครั้งแรกนั้นจะเป็นการทดสอบเสียงนะคะ ยังจะไม่ได้เกิดการบันทึกเสียงจริง ฉะนั้นก็คือเราต้องคลิกสองครั้ง ก็คือคลิกลงไปครั้งแรก แล้วก็คลิกซ้ำอีกทีหนึ่งเป็นการเริ่มบันทึกเสียง ส่วนเวลาจะหยุดก็จะมาใช้ปุ่ม stop ที่อยู่ข้างๆ ข้างซ้ายของปุ่มบันทึกเสียงเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราลองนะคะ อ่ะ การกดปุ่มครั้งแรกก็คือสังเกตได้ว่า คลื่นเสียงแถบแถบเสียงด้านข้างก็ขึ้นเช่นกัน แต่ว่าที่หน้าจอจะมีบอกว่า monitoring ก็คือเป็นการทดสอบเสียง ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะบันทึกเสียงจริง ก็คือต้องกดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ลองกดนะคะ อ่า ก็จะขึ้นมาบอกว่า recording phase สาม นะคะ กำลังบันทึกเสียงในเฟสที่สามอยู่ ค่ะ ทีนี้เวลาที่เราต้องการจะหยุดก็คือกด stop เนาะ กด stop ลงไปค่ะ stop เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองมาดูว่าเกิดเฟสสามขึ้นมาหรือเปล่า อ่า ก็คือมีเฟสที่สามที่เราบันทึกเสียงไปเมื่อกี้นี้นะคะ เท่านี้เองแล้วแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของการบันทึกเสียง มีทั้งสามวิธีที่ให้เลือกใช้นะคะว่าวิธีไหนที่ เหมาะกับเราหรือว่าเราถนัดแบบไหนก็ลองลองเลือกใช้ตามวิธีนั้นดูค่ะ